สวัสดีครับ ก็ต่อจากคลิปเมื่อกี้นี้นะครับ คลิปที่แล้วนะครับ ก็ไม่ใช่คลิปเมื่อกี้นี้ ก็คลิปเมื่อกี้นี่แหละ เพราะว่า อัดต่อกันเลยนะครับ โอเค ทีนี้ หลังจากที่เราทำ Mock up เสร็จแล้วนะครับ เราก็ เอาเป็นว่าประมาณว่า โอเคกับแบบนี้แล้ว หรือว่าเริ่มผลิตได้เลยนะครับ ก็เราก็จะมาวาง แพทเทิร์นในการปริ้นนะครับ ก็จะมาจัดเรียงแพทเทิร์นในการปริ้นอันดับแรกนะครับ อันดับแรก เราก็จะมาดู แพทเทิร์นตรงนี้ก่อนนะครับ แพทเทิร์นตรงนี้ก่อนของผมแพทเทิร์นตรงนี้มันเป็นรอบอก แพทเทิร์นตรงนี้มันเป็นรอบอก36นะครับ ก็คือรอบอก36 นิ้ว เสื้อก็จะประมาณ แต่ละร้าน ไซส์เสื้อหรือรอบอกไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่าที่ผมทำผมตั้งไว้ก็คือ 36 นิ้วเป็นไซส์ S เพื่อให้จำง่ายๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครต้องการขยายใหญ่ ไซส์ใหญ่กว่าเดิมก็สามารถขยายได้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะหลังจากที่เราวางขนาดเสื้อไว้ก่อน สีเสื้อไว้เต็มแผ่นสี่เหลี่ยมนี้แล้วนะครับ เราก็จะมาจัดวางหลักๆ คือจะมาต้องมาจัดวางโลโก้กับ ตัวแบบที่เราต้องการทำให้มันตรงๆนะครับ โลโก้หน้าอก ที่เขาใช้มาตรฐานกันนะครับ ก็ประมาณ 9 เซนนะครับ ผมก็จะใช้ 9 เซนผมก็จะพิมพ์ขึ้นไว้นะครับว่า 9 เซน ก็ใช้คำสั่งสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ใช้คำสั่งตรงนี้นะครับ เป็น 9 เซน ก็จะ กว้างคูณยาว 9 เซนนะครับ ผมก็จะกดสร้างขึ้นมา 9 เซนประมาณนี้ จากนั้น นะครับ ถ้า บางคนเขา แล้วก็ ผมก็จะเอาโลโก้นี้นะครับ มาวาง มากำหนด ขนาด 9 เซนก่อนนะครับ ทีนี้พอเราวางปุ๊บเฮ้ยโลโก้มันไปอยู่ข้างล่าง อันนี้ขึ้นมาอยู่ข้างบน ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องตกใจแค่คลิกแผ่นนี้ก็ได้นะครับ คลิกแผ่นนี้ หรือว่าคลิกโลโก้ก็ได้ แต่ผมจะคลิกแผ่นนี้แล้วกัน ผมจะคลิกแผ่นที่เราสร้างขึ้นมานะครับ คลิกขวานะครับ ไปที่ Send to back ตรงนี้นะครับ เราเอาลงไปไว้ข้างหลังนะครับ จากนั้นเราก็ขยับโลโก้ให้มันได้ 9 เซน ตรงนี้ก็น่าจะได้ 9 เซน น่าจะได้ 9 เซนพอดีนะครับ เอาผมกำหนดเอาความสูงนะครับ ด้านข้าง ด้านข้าง ผมกำหนดเอาด้านข้าง 9 เซน ส่วนสูงไม่ถึง 9 เซนก็ไม่เป็นไร ผมต้องการกำหนดแค่ ด้านข้าง 9 เซน หรือว่าใครที่ซีเรียสด้านไหนก็กำหนดด้านเป็นด้านนั้นนะครับ ทีนี้ พอเราได้โลโก้ 9 เซนแล้วนะครับ เราต้องการ ห่างลงมาจากคอ ห่างลงมาจากคอเสื้อตรงนี้นะครับ เราต้องการห่างลงมาจากคอเสื้อตรงนี้ประมาณ 3 เซน สมมุติว่าประมาณ 3 เซน จะเป็นเดี๋ยวผมให้ดูโลโก้ นี่ ตัวโลโก้ตัวที่ผมใส่นะครับ อันนี้เขาจะอันนี้มันเป็นคอ เป็นคล้ายๆคอทรงคอปก มันก็จะดูลงมาลึกหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาต้องเย็บ แต่ถ้าคอกลมมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ย แล้วแต่ เราจะกำหนดนะครับ 3 เซน ก็อยากได้ เอา ผิด โอเค 3 เซน 3 เซน ผมก็จะกำหนด เปลี่ยนสีหน่อย เราพอเรากำหนดแล้ว พอเราวางแล้วมันจะดูยากนะครับ สีเสื้อ ทีนี้ อันนี้คอมผมตั้งเป็นนิ้ว มันตั้งเป็นนิ้วไว้นะครับ เมื่อกี้พอเราเปลี่ยนค่าตัวเลขอะเราต้องเปลี่ยนหน่วยด้วย มันเปลี่ยนยาก หรือว่าถ้าใครจะตั้งให้เป็นเซนเลย มาที่ตรงนี้นะครับ มาที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มาที่ตรง document setup นะครับ หรือว่า alternate control นะครับ P อันนี้ก็ได้ แล้วก็เปลี่ยน ให้มันเป็นเซน หน่วยทุกอย่างก็จะเป็นเซน แล้วก็กดโอเค โอเค ทีนี้เราก็จะง่ายแล้ว ง่ายต่อการทำงานแล้ว เพราะว่า เราชินกับการนับหน่วยเป็นเซน เราก็จะกำหนดขอบเย็บ สมมติว่าเราจะกำหนดขอบเย็บ 2 เซน ช่างเย็บต้องเย็บจากเส้นดำตรงนี้ เส้นดำตรงนี้ เส้นดำตรงนี้นะครับ ลงมาพับตรงนี้ เพราะฉะนั้นขอบเย็บตรงนี้จะหายไป ขอบเย็บตรงนี้จะหายไปนะครับ เราต้องการโลโก้ห่างลงมาจากคอ 3 เซน แล้วก็เอาเส้น 3 เซนนี้มาต่อลงตรงนี้ ทีนี้หลักการง่ายๆของผมการวางโลโก้ก็คือผมจะต้อง เอาโลโก้นี้ มาไว้ต่อข้างล่างตัว3เซนตรงนี้ แล้วก็ขยับมา ด้านนี้ ผมจะขยับให้ตรงโดยการที่ผมจะกดชิปแล้วผมก็จะกดคลิกเลื่อนลงมา เลื่อนมาด้านข้าง เลื่อนมาด้านข้างประมาณนี้ ให้โลโก้มันอยู่ประมาณนี้ ตรงหัวตรงกลางโลโก้ผมจะเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ ตรงหัวไหล่ตรงนี้เลย เพราะว่า เวลาเราเย็บส่วนมากเวลาเราเย็บคอโลโก้มันจะอยู่ตรงหน้าอกซ้ายตรงนี้พอดี ถ้าเราเอาไว้ตรงหัวไหล่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ มาเช็คด้านข้าง ช่างเย็บก็จะเย็บเข้ามาประมาณนี้ มันก็จะเหลือพื้นที่ มันก็จะไม่ชิดไป แล้วมันก็จะไม่อยู่ตรงกลางเกินไปนะครับ ทีนี้เราวางโลโก้หน้าอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาวาง โลโก้ด้านหน้า ก็จะมาวางโลโก้ด้านหน้าตรงนี้ โลโก้ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ข้างหน้าถ้าโดยมาตรฐานนะครับ โดยมาตรฐานให้มันเป็นโลโก้ด้านหน้าสปอนเซอร์ต่างๆนะครับ มันจะความกว้างมันจะอยู่ประมาณ 20 เซนนะครับ เราก็ใส่ไป 20 ก็ได้ หรือใครชอบ เล็กใหญ่กว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี้ เห็นไหมครับ 20 เซนมันจะอยู่ช่วงประมาณ ไหล่ คอตรงนี้เราพอดีนะครับ เราก็วัดตรงลงมา ลงมา ลงมา ลงมาแบบนี้ ลงมาข้างล่าง ดูรูปผมก็ได้นะ ลงมา ตรงๆ มันก็จะอยู่ประมาณนี้พอดี เราก็เอาความกว้างมัน ให้มันเท่ากับ 20 เซน ปึ๊บ มันจะไม่ใหญ่ไป ถ้าหากมันใหญ่ไปอ่ะ เวลาเราเสื้อเราใส่เข้าไปครับ มันจะเป็นการโค้งของเสื้อแล้วมันจะมองเห็นโลโก้ที่ใหญ่มากหรือไม่ก็ มองไม่เต็มนะครับ มันจะโค้งไปกับตัวเสื้อ ได้ 20 เซนแล้วก็ลบออก ก็ เอามาไว้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นไหล่ อันนี้จะเป็น รักแร้ ห่างลงมาต่ำกว่ารักแร้ประมาณนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เราได้ ด้านหน้าเราได้ครบหมดแล้วนะครับ ทีนี้ เราต้องตัดขอบตรงนี้เป็นขอบเสื้อตรงนี้นะครับ เพื่อจะไปพิมพ์งานเราก็กด กรุ๊ป ตัวเสื้อทั้งหมดก่อนนะครับ ยกเว้น เส้นดำ ยกเว้นเส้นดำที่เป็นแพทเทิร์นเสื้อนะครับ พอกดกรุ๊ปเสร็จแล้วเราก็ เอาเส้นดำตรงนี้ขึ้นมาไว้ข้างบนนะครับ โดยที่ไปคลิก Back by front อะไรตรงนี้นะครับ คลิกขึ้นมาไว้ข้างบน จากนั้นเราจะได้กรุ๊ปหนึ่ง 2กรุ๊ปแบบนี้นะครับ เราก็กดรวม layer แล้วก็กด make clipping mask นะครับ ปึ๊บ ตัดไปเลยนะครับ นี่ เขาจะได้แบบนี้นะครับ ก็จะได้แพทเทิร์นตัวนี้ ไปปริ้นนะครับ แต่ถ้าหากเสื้อเราเป็นเสื้อสีแบบนี้มันจะไม่มีผลอะไรต่อการเย็บมาก แล้วก็การตัดออกเวลาเรารีด แต่ถ้าเป็นเสื้อสีขาว เราจะไม่รู้ว่าขอบเสื้อมันอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นผ้าผืนเดียวใหญ่ๆ แล้วก็รีดลงไป แล้วเสื้อสีขาวเราไม่รู้เลยว่าเสื้อเราอยู่ตรงไหน เราต้องสร้างกรอบ สร้างเส้นนี้นะครับ สร้างเส้นนี้ขึ้นมา สองเส้นนะครับ โดยการที่กด Ctrl C แล้วก็ Ctrl B นะครับ ก็คือกด Copy ไว้อันหนึ่ง Ctrl B ก็คือกดวางเหมือนกันเหมือน Ctrl V นะครับ แต่ Ctrl B จะวางตำแหน่งเดิมนะครับ แต่ Ctrl ถ้าเป็น Ctrl B ถ้าเป็น Ctrl V จะวางตำแหน่งอื่น ถ้าเป็น Ctrl B มันจะวางตำแหน่งที่ซ้อนทับกันนะครับ จากนั้นเราก็กด คลิก แบบเสื้อเรา ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มากด Shift ค้างไว้นะครับ กด Shift ค้างไว้แล้วก็มากด เส้นแพทเทิร์นของเรา ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กด คลิกขวาแล้วก็ make clipping mask นะครับ make clipping mask เสร็จ ถ้าหากเราดูดีๆนะครับ มันจะยังขอบมันจะเหลือเส้นดำตรงนี้อีกเส้นหนึ่งอยู่นะครับ ก็คือเส้นที่เรากดวางไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ จะไม่มีปัญหาแล้วเวลาถ้าเป็นเสื้อขาวจะไม่มีปัญหา เพราะว่ามันยังมีเส้นดำอยู่ให้เราดูว่าเสื้อเราถึงไหนนะครับ โอเค ด้านหลังไอ้ด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับ ด้านหน้าเสร็จแล้ว ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราก็ใช้ แบบเดิมนะครับ เอาสี่เหลี่ยม 2 เซนนี้มาวาง ปึ๊บ เราอยากได้ ตัวหนังสือด้านหลัง ประมาณกี่เซนเราก็สามารถวัดได้นะครับ แล้วก็กำหนดได้สูงห่างลงมาจากคอประมาณ 5 เซนอย่างเงี้ย 5 ก็ใส่ 5 เซนไป เฮ้ย อันนี้ 5 อะไรวะเนี่ย 5 5 ไม่ใช่ละ โอเค โอเค ประมาณ 5 เซนตรงนี้ ปึ๊บ วางต่อกันเหมือนเดิม ตัวหนังสือก็วางประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ถ้าอยากได้ 20 เซน ตัวหนังสือกว้าง 20 เซน ผมอยากให้ตัวหนังสือมันกว้าง 20 เซน ผมก็จะกำหนด เส้น 20 เส้น 20 เซนขึ้นมา แล้วก็เอาตัวหนังสือมา นะเห็นไหมมันอยู่ข้างล่างอีกแล้ว เราก็กด มันขึ้นมาข้างบนนะครับ ผมอยากได้ตัวหนังสือกว้าง 20 เซนเพื่อจะไม่ชิดไหล่หรือชิดหลังเราเกินไป ประมาณนี้นะครับ จะอยู่ประมาณนี้ หรือถ้าใครอยากได้ตัวหนังสือใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ ยาวกว่านี้ก็ได้ ส่วนเบอร์ก็จะประมาณนี้ ผมให้มันต่อ จากเสื้อเลย ประมาณนี้นะครับ นี่ เราก็จะ แต่ทุกครั้งที่การทำแบบนี้นะครับ เราต้องอ้างอิงจาก Mock up ที่เราทำไว้ด้วยนะครับ เนี่ย เราต้องอ้างอิงจาก Mock up ที่เราทำไว้ด้วยว่ามันใกล้เคียงกันขนาดไหน แต่ตัวเนี้ย ตัวหนังสือที่ผมทำไว้ด้านหลัง มันอยู่ประมาณนี้นะครับ มันอยู่ ตรงประมาณตรงกลางแถบนี้ ถ้าไปเทียบด้านหลัง มันก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ใน Mock up ของผมอะ มันยาว กลัวลูกค้าเข้าใจผิดกัน เวลาเราทำออกมาจริงๆนะครับ ผมก็จะไปขยาย ตรงนี้ ถึงประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ได้ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับ ไม่ถึงไม่เป็นไร ก็จะประมาณนี้ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ กดคลิก ผมจะคลิก 3 อัน ให้เป็นกรุ๊ปเดียวกัน ก็คลิก 1 อัน กด Shift ค้างไว้ แล้วก็กด อีก 1 อัน แล้วก็กด Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็กด Ctrl G นะครับ ให้มันเป็นกรุ๊ปเดียวกัน แล้วก็กดไปไว้ข้างหลัง Send to back แล้วก็กด Ctrl C Ctrl B นะครับ เพื่อให้มี 2 เส้นนะครับ จากนั้นก็กด ครั้งหนึ่ง เลือก 2 อันนะครับ ถ้าผมกดรวบทั้งหมดเนี่ย แล้ว make clipping mask มันก็คือมันจะไม่เหลือเส้นที่เรากด copy ไว้นะครับ มันจะไม่เหลือเส้นดำเส้นนี้ มันจะรวบไปหมด เราต้องคลิก ถ้าเราคลิกแบบนี้ แล้วมันจะคลิกโดนเส้นเดียวนะครับ แล้วก็กด Shift แล้วก็กด make clipping mask ปุ๊บ นี่ก็จะเหลือเส้นดำแบบนี้ ทีนี้ด้านหน้าด้านหลังเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเหลือแขน แขนเนี่ย แขน เวลาทำแขนนะครับ แขนเราก็จะกด อันนี้มันมาอยู่ข้างบน เรามองไม่เห็นเส้นดำตรงนี้ เราก็กดไปไว้ข้างล่าง โอเค แบบเดิมครับ กดไว้2เส้นเหมือนเดิม กด Ctrl C Ctrl B เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด2เส้น แล้วก็กด Make Clipping Mask แบบนี้นะครับ แขนเราก็จะได้แขนแบบนี้ เอาไปไว้ด้านหลังนะครับ ก็สร้างไว้2เส้นเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ ปึ๊บ make clipping mask เราก็จะได้เป็นแพทเทิร์นที่เป็นแขน หน้าหลังแขนเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้แพทเทิร์นตรงนี้นะครับ จากนั้น เราจะส่งไฟล์ปริ้นเราจะส่งยังไงนะครับ ถ้าหากส่ง บางร้านเขาอาจจะให้ส่ง AI แบบนี้ไปเลยก็ได้ เขาอาจจะไปเซฟไฟล์เอง หรือบางที่เขาอาจจะไม่สะดวกเซฟไฟล์เอง นะครับ เราต้องเซฟไฟล์ไปให้เขาเนี่ย เราต้องมาที่วิธีเซฟไฟล์ปริ้นนะครับ ไปที่ไฟล์ แล้วก็ Export นะครับ Export as แล้วเราก็เลือก โฟลเดอร์ที่เราจะวางนะครับ แล้วก็มาเลือกเป็นไฟล์ TIFF นะครับ TIFF นะครับ เป็นไฟล์ TIFF ไม่เลือกเป็น JPEG นะครับ ไม่เลือกเป็น JPEG ให้เลือกเป็นไฟล์ TIFF นะครับ เลือกเป็นไฟล์ TIFF แล้วก็กด ผมมี4 layer เอ้ยผมมี4 artboard ผมมี4 artboard ผมก็จะเซฟไปทั้งหมดทั้ง4 artboard นะครับ ก็กด Export ไปได้เลย มันก็จะเลือกโหมดสีให้เป็น CMYK อันนี้แนะนำให้เป็น 300 นะครับ คุณภาพไฟล์มันจะได้สูงๆนะ แล้วก็กดเซฟ ปึ๊บ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ วิธีการก็จะประมาณนี้นะครับ กดเซฟเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปดู กดเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ส่งไฟล์ที่เซฟนั้น ไปปริ้นได้เลยนะครับ ก็สำหรับประมาณนี้นะครับ วิธีการทำไฟล์ปริ้น นะครับ วิธีการทำไฟล์ปริ้นกับทำมา วาง Mock up ก่อนหน้านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่องไว้ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย